สปาเนี่ยมาจากคำว่า Cernat per aqua นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการบำบัดด้วยน้ำ ในสมัยก่อนเนี่ยแถว แถวยุโรปเนี่ยแถวสแกนดิเนเวียแถวฟินแลนด์ เขาจะนิยม อบไอน้ำกันอบซาวน่ากัน นะครับเขาก็เลยมีการบำบัดด้วยน้ำนั่นเองเขาก็เลย เรียกว่าสปาแต่ทีนี้ว่าคำว่าสปาในความหมายของ คนไทยเองที่เรามาปรับเรามาประยุกต์เนี่ยเพราะว่าสปาเนี่ยเข้ามาเมืองไทยแล้วเนี่ยมาเข้ากับ วัฒนธรรมของไทยไม่ว่าจะเป็นการนวด ไม่ว่าจะเป็น มารยาทอย่างไทยแล้วเนี่ย เราปรับมาเป็นความหมายสปาว่าสปาคือรูป รสกลิ่นเสียงแล้วก็สัมผัส นั่นคือเราได้สัมผัสทั้งหมดเนี่ยจากการมาใช้สปา ธุรกิจสปาเข้ามาในภูเก็ตเนี่ย ประมาณนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีธารธาราสปาเปิดมา สิบสาม ปี นั่นหมายความว่าเราเราเกิดหลังจากที่สปาเข้ามาในภูเก็ตประมาณ สามถึงสี่ ปี ตอนนั้นเนี่ย เมื่อย้อนหลังไป สิบสาม ปีที่แล้วหรือ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย หลายคนยังไม่เข้าใจคำว่าสปา แม้กระทั่งหน่วยราชการในภูเก็ตก็ยังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้จะส่งเสริมยังไง ส่งเสริมแต่การนวดไทย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานท่องเที่ยวในภูเก็ตก็ไม่เข้าใจ หน่วยงานอื่นๆนี่ไม่เข้าใจใหญ่เลย นะครับเราก็ลำบากในเรื่องของการทำธุรกิจด้านสปาแต่เราก็พยายามสู้จนจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จในเรื่องของความเข้าใจของลูกค้าว่าสปาคืออะไร เราต้องอธิบายให้ผู้ประกอบการที่เอาลูกค้ามาให้เราไม่ว่าจะเป็นพวกไกด์ไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์ต่างๆเนี่ย อธิบายเขาเข้าใจว่าสปาเนี่ยแตกต่างจากการนวดไทยอย่างไร การให้บริการของสปาเป็นอย่างไร พูดปากเปล่าไม่ได้นะครับ เราต้องให้ เอเจนต์เหล่านั้นเนี่ยให้เขามาทดลองนวด ทดลองใช้บริการสปาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบสมุนไพร การขัดตัว การนวดตัว การนวดเท้า การนวดหน้า การพอกตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จนเราไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูด เขาจะนำไปมอบกับลูกค้า เขาจะไปอธิบายลูกค้าได้อย่างถ่องแท้ ตอนนั้นแหละลูกค้าจะไหลมาเทมา ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สปาเปิดน้อย เราเปิดบริการตั้งแต่เช้า จนกระทั่งหลังเที่ยงคืนยังไม่เสร็จเลย ตีหนึ่งตีสองยังไม่เสร็จเลยครับ ลูกค้าเยอะมาก นั่นคือเป็นช่วงแรก สปามีน้อย แล้วก็ผู้ใช้บริการมีเยอะ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าสปาจะบูม ประเภทของสปาเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ อย่างธารธาราสปาเนี่ย จะเรียกว่า day spa คำว่า day spa คืออะไร ลูกค้ามาใช้บริการ โดยไม่ได้ค้างคืน หรือใน day spa นั้นไม่มีที่พักครับ อันต่อไปก็จะเป็น destination spa destination spa เนี่ยนะจะมีน้อยเหตุผลก็คือว่า มันจะต้องมีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ใน destination spa และ Destination Spa จะต้องมีที่พักด้วย ต่อไปเป็น Hotel Resort Spa คือสปาที่อยู่ในโรงแรม และให้บริการลูกค้า เป็นส่วนมากก็คือลูกค้าที่อยู่ในโรงแรมนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกโรงแรมจะมีคำว่า Hotel จุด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 แล้วก็ and Spa ถ้าลูกค้ามาใช้บริการในสปาแน่นอน เขาได้ความสุขกลับไป ก็หายเหนื่อยเลยมาถึงนี่นะครับ ได้มาพักผ่อนนั่นเองอ่าทั้งร่างกายและจิตใจก็จะสบายไปหมดเลย นอนหลับสบายถึงบ้าน อย่างสปาเนี่ยนะ เราจะเน้นบริการหรือ service เพราะฉะนั้น service เนี่ยมันต้องใช้คน ถ้าไม่ใช้คนไม่ถือว่าเป็น service เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเน้นในเรื่องของบุคลากร นั่นคือการฝึกอบรม การสอนนั่นเอง การ train พนักงานอยู่ตลอดเวลา หรือ เมื่อมีกรณีศึกษา มี case study ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีลูกค้า complain ขึ้นมาสักเคสหนึ่งว่านวดหน้าไม่ดีเนี่ย สมมติ เราก็เอาพนักงานคนนั้นเนี่ย ไปเทสใหม่สิบครั้งหยุดการให้บริการลูกค้า จนกว่า จะเข้าสู่มาตรฐานที่เราต้องการถึงมาให้บริการลูกค้าได้ ก็อยากจะให้คนที่มีความรู้สึกว่าสปาแพง มาใช้บริการได้เพราะที่นี่ไม่แพงเรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ในส่วนของคนที่มีความรู้สึกว่าสปาเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยในชีวิตประจำวันก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ฟุ่มเฟือยเลยเพราะว่านี่คือรางวัลให้กับชีวิตของท่าน เด็กสามารถใช้สปาได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสปาเราเนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวบรรยากาศเป็นธรรมชาติเราดูแลท่านเหมือนกับ คนในครอบครัวเรา